ก็สุดล็อกสุดท้ายพอดี บัดนี้เงินมันก็เหลืออยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาบวงสรวงวันที่
ค่ะ
4ถวายศาลนานเลขธูปน่ะ143
โอ้เจ๊บวงสรวงเมื่อวันที่4บอกค่ะ
บวงสรวงแล้ว จ้าวันที่4หลังจากเลขออกแล้วเพราะว่าได้โชค ได้โชคน้ำขายรถแล้วก็ บ่ถือเลขว่าหันซุย ซุยเสียด ซุยเสียด
ซื้อแต่สามโตบัตตัดสองโต
จ้าบ่ตัด บัดนี้อันมาฝันหลังจากบวงสรวงแล้วมาฝัน ฝันว่า รถโฟร์วินที่ใส่แก่ปั๊มไปขายนั่น แล้วรถขึ้นไปขับว่าซั่นแล้วรถบ่เบิ่งฝาท้ายดิ ฝาท้ายมันหลุดออกแตกพังหมดเลยฝาท้ายรถน่ะ
จ้า
ฝาท้ายรถโฟร์วิวน่ะ ทะเบียนมัน1 1 4132ทะเบียน จังว่าสิเน้น32นี่แหละในใจ สิเน้น32
กะทะเบียนรถตัวใดก็จ้า
4132อันนี้ฝาท้ายรุดเด้อมันอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวก็ได้
อื
หน้าหลังก็ได้
มจ้า
โอ้ฝาท้ายหลุดติครับ
ฝาท้ายรุดอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัว132น่ะ432น่ะเลขธูป143เด้อมน
จ้าเดี๋ยวแต่ว่าเจนี่มักคักว่าสิอัดนี่คือ32 ป่ะจ้า
เลข จ้ะ เลขธูปเพิ่นมาตรงเลขรถนี่เลขธูป143มนเบิ่งดูเออ
โอ้แมนแมนแมนสามโตเลย
เลขธูป143ดิ
แต่เจนี่มัก3223บ่ค่ะ
จ้า
คันเลขฝัน
จ้า
เพราะว่าอันถ้าไอ้อิหยังก็
ทะเบียนรถ ฝาท้ายมันหลุดแตกหลุดออกเลยพัง
ไอ้ ฝาท้ายให้สิเลขท้าย
จ้า
เนาะ
32เน้น32โหลดเลขท้าย
อันนี้เลขทูบยังมาตรงกันอีก
เลขธูป143เลขธูป
เป็นตัวกลับกันอยู่ในทะเบียนรถนี่
จ้าในทะเบียนรถคือเก่า
จ้ะ
หั่นล่ะ
อันนี้คือเลข ของเจ๊มีตัวใดเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะ
จ้า อันสองตัวให้เน้น11กับ32 1114แล้วก็32
เดี๋ยวตัดให้อยู่ในนี้เลยเพราะ
14ให้กลับเอาแล้วก็32นั่นแหละ32แล้วก็11 11ตัวเก่าน่ะมัก
1 4 1 3โอ้เจ๊ยังมาตัวเก้าบ่ค่ะ
ยัง 11เพราะอยู่บ้านเลขที่เด้มันฝันแต่แนวเก่าอ่ะนะ
จ้า
มื้อคืนฝันว่าเอาก้ามื้อคืนก่อนสิแกล้งดิมื้อนี้มันเป็นวันโกนเนาะ
ครับ
ฝันว่าไปดำหน้าก้ารถมัดเก่าสองมัดเฮี้ยงกันอยู่ในถุง
ครับ
เอาก้ามาอยู่ในนี่ก้าเก่าเสียวไปถิ่มมาสั่นแต่ว่าเจ้าของกระดำก้าเก่าดำหน้าดำก้าเก่าก้าไม่บอกมาดำ11มันสิยั่งขันยั่งนะมันสิยั่ง11นะ
อื
นั่นแหละ
ม
ก็ไม่บ่มาดำ
วันนี้อันเลขน้องสาวก็เขียนลงไปตั้งหากเด้อเลขน้องสาวน่ะมันฝันน่ะ
จ้า
มันอันคนผีคนทองงวดที่แล้วกับผีคนทองมาบอก
โอ้
มันจมปากจมคอมันไปสวนยางมันอยู่หน้าแหละอยู่บ้านมันล่ะ มันจมปากจมคอว่าอยากกลับอุดรบ่มีเงิน ผีเลยมาบอก191หั่นล่ะบ่ตัด
โอ้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหั่นล่ะฝันที่ว่าเฮียนเป็นกินเลี้ยงว่าอั่นบะเลขอยู่น้ำเอื้อยเด้อสั่นน้องสาวว่า ผีมาบอก191น่ะวันนี้งวดนี้มาอีกมาสามคืนติดน้องสาวก็ปฏิเสธ ว่าบ่เอาเพราะว่าสิบ่ถือครึ่งวันที่แล้วบ่มีเงินซื้อว่าซั่น
ครับ
ผีก็มาหาสามคืนมามื้อคืนนี่คืนสุดท้ายก็เลยบอก เอาลอตเตอรี่มาให้ว่าซั่น ผีทองผีคนทองน่ะ
เอาลอตเตอรี่มาให้เล่นบ่ครับ
เออเอาลอตเตอรี่มาให้เป็นตัวเลยว่าเอานี่ให้ไปซื้อเอาคันจะกลับอุดรไปบวงสรวง มันเป็นนางรำมันมักรำน้องสาวมันว่าสิมาร่ำให้ใหญ่นี่หลายว่านาง
ครับ
อื
รำชุดขาวหาคนน่ะ
มจ้าจ้า
เออหาเพิ่มอีกสี่เด้อหนูผู้หนึงเป็นหาว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยว่าเออคันถือเลขหลายก็ค่อยสิร่ำให้เพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
มันเลยบ่ถือเลขวันนี้ผีเลยเดลอตเตอรี่ให้เมื่อคืนเอาให้ไปซื้อเอาคันจะกลับอุดรว่าซั่นอยู่สุรินทร์น้องสาว
ค่ะ
เขียนเอาของน้องสาวน่ะ
จ้า
902 สามตัวเท่านั้น
เอาแต่เลขท้ายสามตัว
จ้าผีให้เลขท้ายลอตเตอรี่ทั้งหน้าจำบ่ได้ว่าซั่น
จำได้
เบิ่งแต่เลขท้าย902ว่า
902
โอ
ซั่นเออตั้วเดียวหั่นล่ะเน้นเน้นรถ
เป็นผี
ผีคนท้องว่าซั่นจ้า
คนท้อง
อุ้ยคือคักแท้บาดนี้
นั่นล่ะ 902ตัวเดียวเน้นๆ
ซ้ำนี่
902
เลย
ติค่ะ
ซ้ำนี่คันตัดก็90แล้วก็02แล้วก็
กับมีซ้ำนี่เนาะจ้า
92นั่นล่ะตัดให้เขาพร้อมกลับเอาบนล่างเด้อ
เพิ่นว่าให้ค่าม่าน
ให้อยากคันอยากมาอุดรให้ไปซื้อเอาตัวนี้อยากมาล่ำให้ปู่อยู่เฮียนนี่ล่ะล่ำบวงสรวงศาลเฮานี่ล่ะ
กะค่ะ จ้า
นั่นล่ะเพิ่นงวดก่อนก็มาให้191หั่นดิบ่ตัด
อืม
191 1991 22 11เพิ่นควมเจ้ามือน่ะเจ้ามือบ่เขียนให้เขาฟังบ่ทัน <laughs> เว้าเร็ว <laughs> เขาฟังบ่ทัน11แล้วก็22เขาเพิ่นบ่เขียน11ให้
ครับเสียดายเนาะเจ๊เนาะ
จ้าเสียดาย
ไอตัวเน้นของเจ้ตัวใดก็จ้าบัดนี้
32กับ11หั่นล่ะกับทะเบียนรถล่ะมัก32แห้งที่11หั่นซื้อกันไว้ซื้อดิน่ะ นั่นแหละซื้อกันไว้
กับ1441นี่แม่นบ่ค่ะ
จ้าทะเบียนรถมัน4132เนาะถ้าเฮาตัดเฮาก็41143223เท่านั้นเลขฝันว่าฝาท้ายมันหลุดน่ะ
ค่ะ
บัดนี้มัก32ก็เลย
อันนี้ยังมาตรงกับเลขธูปอีกเนาะ
จ้าตรงเลขธูปเลขธูป143แต่ว่าเลขสามตัวให้มักมันมักสิไปออกลอตเตอรี่หน้าหลังสามตัว
จ้า ให้หยิบ
สามตัวหน้าสามตัวหลังจังซี่
จ้า
นั่นแหละ
ต้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นำ
ลอตเตอรี่เพราะว่านี่ดวงมีกับลอตเตอรี่มีงวดนี่แหละพลาดลอตเตอรี่แต่ว่าเฉียดนี่พอ
เฉียดติ
เฉียด เฉียดลอตเตอรี่เลขท้ายอยากได้เลขหน้าสามตัวมันสลับหมองอยู่
แม่น
มันหัน เลขหน้าสามตัวคือเบิดคู่โตแต่ว่ามันสลับที่กันนะเลขหน้า วันนี้งวดนี้สิเป๊ะบ่ สิเป๊ะบ่ หัวจนแล้ววันนี้ค่าหมอลำเด้อบาทนี่ถ้าอยากเบิ่งหมอลำต้องให้ถือกันบ่
หัวก็แล้วแล้วอันบ่เจ๊
หัวแล้วแล้ววันนี้ พอดีละเงินไปซื้ออันนั้นอันล้อหมุนเนี่ยก็พอดีเลย 32มากหลายอยู่32นะเลขท้ายสองโตเด้ เลขล่างมันสิเป็นล่าง3223กลับพร้อม
32นี่มากหลายเนาะค่ะ
จ้า ถ้าเฮาบ่กลับมันจะเสียใจ ก็บุญไว้นำ
แม่น
กัน กันไว้
เพราะว่าก็ ฝันคัก แต่เลขคนท้องมาบอกสองงวดติดแล้วแม่นบ่ค่ะผีตายท้องกลมบ่
จ้านี่งวดที่สอง จ้าผีแม่ยิ่งแต่ว่ามีทองมันว่านี่มาหามันสามคืนมันปฏิเสธที่ว่าบ่มีเงินซื้อบ่เอายันมาตั๋วเสียเงินมันเป็นคนหาเงินได้มันหูคุณค่าของเงินนะมันสิซื้อเลขบาทหนึ่งสองบาทมันคิดแต่ดิ
อืม จ้า
<laughs> มันก็เลยว่าบ่เอาอย่ามาตั๋ว
ครับ
มาสามคืนก็เมื่อคืนนี่ก็เลยเดลอตเตอรี่ให้มันว่าเอานี่ไปซื้อเอาจะกลับอุดรว่าซั่นอยู่สุรินทร์
902
จ้า902ตัวเดียว ผู้ใดมักตัวนี้ก็เน้นเอาโลดนั่นล่ะ นั่นล่ะ เน้นเอา มื้อนี้วันพระพระใหญ่
มาย้ำให้สามคืน
จ้า
เพราะว่าเราก็ย้านเนาะสัวกว่าสิหาเงินได้คือว่าล่ะลางคน
เราบ่เราบ่เอาเพื่อจะกรีดยางอดหลับอดนอนดิเราทั้งปลูกมันทั้งเฮ็ดข้าว
ซูมให้แหน่
คันสิตั๋วอย่ามาตั๋วติ
จ้าลูกพันเลี้ยนพุ่นสอบติดสัตวแพทย์สิได้ไปเรียนประเทศจีนออมเงินตัวบัดนี้
ป๊าดเพิ่นคือ
ออมเงินกัยันบ่อยากซื้อเลขดิมันบ่ซื้ออีหลีดิน้องสาวเขาคนทรหดอดทนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นคันบ่ถูกมาเนาะเพิ่นสินี่จั่งซี้คันถูกก็ดี
<laughs> เจ้า จ้า บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเขาคิดแต่ดิเขาสิซื้อเลขเขาบ่มาสุรุ่ยสุร่ายคือเฮาดินี่ก็เอื้อยก็เลยรับปากว่าเอื้อยสิซื้อให้คันมันออกน่ะสิให้หลานนำ
ครับ
สิให้เพิ่นไปทำบุญให้
อืม
จ้า
ผีนำติค่ะ
ให้พี่นำให้หลานไปเรียนเป็นทุนนำก็สิไปซื้อมื้อนี้ล่ะซื้อจักหน่อยนี่แหละเขาสิขายให้บ่ บ่ซื้อหลายดอกซื้อพอแรงบ่เป็นหนี้ไผมีเท่าใดสิแบ่งซื้อสิบ่เอาไปทุ่ม
เอาตามแรง
เพราะว่า50 50
จ้ะ
เฮาอย่าไปทุ่มกับมันผู้